ที่รัก มีไข่หรือเปล่า
ไม่มีใครจริงๆ ไม่มีใคร
ไม่มีไข่ ก็ซองเขาเขียนอยู่ ซุปน้ำฟ้าไทย ให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมหอมเต็มรสชาติเครื่องเทศแท้ ไม่เป็นไข ลองเลย ซุปน้ำฟ้าไทย
ออกมาดีๆเลย
เงินที่เคยกู้ผมไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีก เงินติดล้อ
เพราะโลกใบเล็กนี้คือแรงบันดาลใจของคนที่นี่ พวกเขาถึงตั้งใจดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเนสกาแฟเรดคัพที่หอมกลุ่น และออกไปทำสิ่งดีๆ ในทุกวัน
ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris พร้อม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกไฮยาลูรอนและเปปไทด์ช่วยฟื้นบำรุงและช่วยปกป้อง ช่วยจัดการ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดด ใหม่ ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris
ว้าว กรอบมากมีดาร์กช็อกโกแลตด้วยสตรอเบอรี่
Kellogg's Granola อาหารเช้า กรอบ อร่อยเข้มข้นในทุกคำ
อร่อยมาก
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที โดยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ผิวแห้งมาก
เพราะยิ่งอากาศแห้ง ยิ่งเจอมลภาวะ แถมชอบอาบน้ำอุ่นอีก อาบด้วย Bepanthen Sensi Control Daily Wash และโอบด้วย Daily Control Moisturizing Cream ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นได้ยาวนาน ดูแลผิวให้ครบ loop ด้วย Bepanthen
แค่ใส่ผ้าอ้อมก็ห่างไกลเจ้ายุง bye bye เจ้ายุงร้าย ครั้งแรกของ MamyPoko Pants Anti Mos มีกลิ่นตะไคร้สกัดจากธรรมชาติช่วยป้องกันยุงยาวนาน เก้า ชั่วโมง แค่ใส่ก็ห่างไกลยุง ครั้งแรกผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ใหม่ซันไลคอเรนสตรอเบอรี่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ลองเลย
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน พิเศษ ยี่สิบเก้า บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว
Standing by.
สบายสบายก็นี่มื้อเที่ยง จัดให้เต็มที่กับ เค เอฟ ซี The Box Club เริ่มต้นเพียงชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา ฉันฉัน ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืด อร่อย กลมกล่อม คนอร์ซุปก้อนรสหมู